ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเซหรับตอนนี้ก็คงเข้าเรื่องพระเวสสันดรเพราะสองตอนที่แล้วมาต้องเล่าเหตุมาซิก่อนพระไม่เชนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังจะขาดข้อเท็จจริงไป เป็นนว่าเรื่องเส้นดอนตนนี้ท่านในนามว่ากันทศพรแต่เรื่องกันกันนี้จะบอกต่อไปหรือไม่บอกก็ไม่ทราบเพราะว่าถือว่ามีความไม่จำเป็นเป็นนั้นว่าวันนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระพักควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงได้สนับเสียงพระคุยกันปราืบองฝนปวกกระพัดแล้ว องค์สมเด็จพระบะิตรแก้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ถ้าหากพระ,พระองค์จะทรงโปรดตัดเรื่องเวทพระเวชสันดรชาดก <c oughs> สมเด็จพระบรมสุขคตินีทรงสมเด็จจากพระมหาวิหารไปสู่ณที่นั้นเมื่อบรรดาพระสงฆ์ปูอัธนะสวายองค์สมเด็จพระจอมไตรได้ทรงประทับนั่ง แล้วก็ถามว่าพิกขเวดูก่อนพิสูจสงฆ์ทั้งหลายเวลานี้เธอสนทาน,นากันในเรื่องอะไรบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรทิ้งความมหัศจรรย์ที่องค์สมเด็จพระสงฆ์ทัน,สนแสดงวัรมเทศนาโปรดโมพระประยุริญาตในที่สุดบรรดาฝนโปรกระพริก,ก็ตกลงมาเป็นของอัศจรรย์ ในตอนนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันได้ทรงตัสว่าการที่ตถาคตมีบารมีเต็มแล้วนี่นก็สามารถทำผลให้โปกระพัตตกมาได้นี้เป็นของไม่อัศจรรย์ <c oughs> สิ่งที่อัศจรรย์ก็คือว่าในสมัยที่ตถาคตนั้นมีบารมีไม่เต็ม ยังบำเพ็ญบารมีอยู่สามารถทำผลปกพัณให้ตกลงมาได้นี่จึงเป็นของอัศจรรย์ั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสง์ทันบรมศาสดาตรัสอย่างนี้แล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงนิ่งอยู่บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายเจ้าได้กราบทูลในองค์สมเด็จพระบรมครู ตรัสความเป็นมาในเรื่องนั้นสมเด็จพระพระกักกวันณจะได้นำมาเรื่องเล่เาเรื่องพระเวทส้นดรชาดกต่อไปพ <c oughs> ระองค์ได้ทรงเริ่มเรื่องว่าในกาลครั้งหนึ่งยังมีพระราชาองค์หนึ่งทรงพระน,นามว่าพระเจ้าศรีวิราชบรม,มกษัตริย์พบระเท้าเธอปกครองเมืองมีนามว่าเมืองเชตกุฎดร มีพระราชโอรสนามว่าสนชัยแม่รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่เข้าตนเสียแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเอาละใช้ได้เมื่อจะกรงสนชัยราชจุฬามาทรงเจริญวัยพระราช,ชีวิดาได้ิเศกสมรสกับพระราชชีวิดาของกษัตริย์มัทราชพระนามว่าผสดสีและก็ยกราชสมบัติให้ครอบครองเป็นพระเจ้า เป็นพครอบครองนะพระเจ้าสนชัยมีพระน,นางผุสนีเป็นเอกอากรรเหสีครองกรครองกรุงกุฎเชดอนต่อมา <c oughs> อันนี้ตอนนี้ท่านก็ลัเล่าเรื่องของประวัติของพระน,นางผสดสนีว่าทำไมพระน,นางผสดสนีจึงชื่อว่าผสดสนี แล้วว่าทําไมพระน,นามผดสินดีจริงจะเป็นปรพนระพุทธมารดาเพราะว่าท่านผดสินดีองค์นี้นาม,มาภายหลังมีนามว่าพระนามสิริมหามายาราชเทวี <c oughs> ตอนนี้นาเสียตึงขึ้นต้นองงงเน่นโดยมากถ้าไม่เคยขึ้นตามบาลีก็งงๆงงงเหมือนกันเอาละว,ว่ากันต่อไป <c oughs> เป็นนั้นว่าพระน,นางผสันดีนั้นมีเหตุการณ์ในอดีตชาติท่านกล่าวว่าในสมัยของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนซึ่งมีนามว่าพระวิปัสสีทศพลพระน,นางได้ทรงถวายซึ่งกับสการะบูชาแลดีฐานขอพรไว้ด้วยกันอธิฐานขอพรไว้วสิบประการด้วยกัน ซึ่งปรากฏว่าเป็นความจริงสงดังคำอธิษฐานมีเรื่องเล่าโดยย่อและพิสดารว่าดัางนี้แต่ความจริงการขอพรนี่เขามันต้องขอประทานอภัยท่านุทธบริษัทหยิบหนังสือขึ้นมาก็มาอ่านเลยรู้สึกว่าท่านผู้เรียงหนังสือนี่เรียงเลอะระเส้นหน่อยพอนสิบรายการนี้ไม่ได้ขอกับพระพทธเจ้าท่านขอกับพระเพีย เป็นอะไรที่พูดมาแล้วในขอผ่านไปรู้สึกว่าท่านผู้เขียนหนังสือนี่จะเป็นหัวสมัยใหม่เกินไปเสียแล้วริดรอนตัดทอนความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าถ้าแต่มาก็เลวก็คิดว่าท่านเขียนถกหยิบมาก็อ่านเลยเลยไม่ได้เรื่องกันตอนนี้เข้าเรื่องจริงๆนะทีเอาก็ให้ถูกเป็นว่าอันในสมัยหนึ่ง สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามวาวิปัสสีทศพล <c oughs> ในเวลานั้นมีพระราชาท่านหนึ่งมีนามว่าพันธุมราชผู้ครองนครพันธุมวดีนครแล้วพระราชาในทรงมีพระราชาิดดาอยู่สององค์ด้วยกัน <c oughs> บางเอิญก็มีกษัตริย์องค์หนึ่งกษัตริย์อีกนครหนึ่ง ส่งของขวัญที่เราเรียกกันว่าเครื่องบรรณาการมาถวายพระเจ้าพุทธมาพันธุมราชสองสิ่งด้วยกันไอ <c oughs> ของสองสิ่งนั้นที่เขาเขาให้เขามาถวายมานั่นก็คือหนึ่งพวงมาลาทำได้ทองคำล้วน,วนราคาประมาณหนึ่งแสนเหรียญสมัยนั้น และก็จุนแก่นจันทร์ที่มีกลิ่นหอมมากก็ราคามากเหมือนกันพระเจ้าพันธุมาราชจึงพระราชทานสมของทั้งสองอย่างนั้นคือประทานแก่นจันทร์ให้แก่พระราชธิดาองค์ใหญ่ <c oughs> และก็พระราชทานพวงมาลาทองคําแก่พระราชธิดาองค์น้อยพระราชธิดาทั้งสองจึงได้มาดมิว่า ของทั้งสองอย่างนี้เราก็มีแล้วครบทุกอย่าง <c oughs> จุนแก่นจันเราก็มีและเครื่องทองคำของเราก็มีถ้าเราจะเก็บไว้ใช้นี้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากเพราะของมีอยู่มากยึงได้มาดำริว่าจำจะเราจะนำาัณฑวายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสมพรนามมปัสสี เพื่อหวังผลในชาติหน้าต่อไปสำหรับวิธีถวายนั้นพระเชดิดาองค์ใหญ่ <c oughs> ได้ทรงบทแก่นจันทร์ให้เป็นผงหอมและเนื้อละเอียดบรรจุลงในพระอบทองและก็นำไปถวายส่วนผงที่ยังเหลือก็นำไปโปรยปล,ยปลายรอบๆบ,บ,บริเวณพระคันธกุฎดี ตีองค์สมเด็จพระจินาศีทรงประทับเพื่อมีกลิ่นหอมอดออมเป็นที่ชื่นใจแก่คนทั่วไปเมื่อทรงทำอย่างนั้นแล้วจึงได้ข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัทีปแก้ว <c oughs> ถ้าไหวนมัเสการแล้วจึงได้กราบทูลว่าพันเตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าผูดเจริญพระพุทธเจ้าข้า <c oughs> ผลแห่งการดีข้าพระพุทธเจ้าถวายจุนแก่นจันแก่พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าก็ดีแล้วจุนแก่นจันส่วนที่เหลือนี้โปรยปลายโปรยปลายไปในวมหาวิหารก็ดีทำความชื่นใจให้คนที่มาสนดับพระธรรมเทศนาเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยข้าพระพุทธเจา้าได้เป็นพระมารดา ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งต่อไปในการข้าหน้าด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ <c oughs> ตั้งสุตตวามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพนามวิปัสสีทศพลเมื่อสันดับถ้อยคำของนางผู้เป็นพี่ กล่าวดังพระตั้งมโนบ็นทานปารธนาอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินนสีบราาม,มาสสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรวจอยู่รอำนาจพระพุทธญาณก็ทรงทราบว่าต่อไปในการข้านหน้านางนี้จะได้เป็นมารดาของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเพียงซึ่งมีนามว่าพระสมณะโคดม และพน,นางเองจะมีพน,นามว่าศิริมหามายาราชเทวีเมื่อทรงทราบแล้วองค์สมเด็จพจิจนสียิได้ทรงตรัสให้ทราบพัพน,นางก็ดีใจแต่ยหวบังคมลากลับฝ่ายพระราชธิดาองค์น้อยมัตถวายพวงมลาลัยทองคำก็ได้ทรงจ้างตั้งจิตอิฐานว่าอาศัยที่หม่อมฉัน ได้ทำบวงทองคำบวงมาลัยทองคำมาถวายพระองค์นี้แม้หาว่าชาติหน้าจะพึงมีใ้ได้เกิดไปชาติใดชั้นใดก็ตามทีขอบุญบรารมีนี้ได้โปรดให้ข้าพระพุทธเจ้ามีเครื่องประดับอกไม่ได้ขาด <c oughs> เป็นอาวาองค์สมเด็จพระบรมโลกก็น่าก็ให้สาธุการ หลังจากนั้นมาพระน,นางดังสองพระราชวินดาพระราชมันดาและพระพุทธเจ้าการล่วงมาพระพุทธเจ้าองค์นั้นก็นิพพานพระน,นางดังสองก็ตายท่องเที่ยวไปในสวรรค์ชั้นเทวโลกก็ปรากฏว่ามาถึงกับนี้ที่องค์สมเด็จไปชินสีบริมศาสันดาสมาสัมพุทธเจ้าสมพระน,นามว่ากุกุสันโธทรงบัติขึ้นในโลก พัะนาทั้งสองก็ลงมาเกิดจากฟ้าจากสวรรค์ลงมาเกิดเป็นลูกสาวพระเจ้ากิงกีราชบรมกษัตริย์ต่อมาพระนางผู้เป็นน้องผู้ถวายพวงมาลัยก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพระนามวิปัสสีทศพลปรากฏว่าพระนางฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลแล้วบรรลุอรหาตผลนิพพานในชาตินั้น สำหรับท่านผู้พี่ยังต้องเวียนไหวตายเกิดต่อไปนะทิดาองค์ใหญ่นะตายใจชาตินั้นแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ชช้นดาวดึงสเทวโลกไปเป็นชายาของพระอินทรนะ์ไปเกิดบนสวรรค์นะมีร่างกายหอมมันก็กลิ่นจันได้เป็นเอกอัครมเหสีของท้าสกะเทวราชเ <c oughs> สวยความสุขอยู่ชาานาน ตอนสุดท้ายจวนจะหมดบุญบัสนาบารมีท้าโกสียินในตัดเตือนว่าน้องนางเธอจำเป็นจะต้องจุติไปเกิดในมนุษย์โลกแล้วและหากว่าน้องนางจะมีความประสงค์อันใดก็ขอได้โปรดขอมาพี่จะประทานพรให้ตามความปรารถนาของเธอนี่เป็นอันว่าท่านมีบุญ มีบุญที่ทําไว้ในมรนดาท่านพุทธบริษัทแล้วท่านก็ประบบกาศว่าท่านต้องการเป็นพระพุทธมารดาของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งแต่การที่รอเป็นมารดาของพระเจ้านี่ต้องใช้เวลา <c oughs> ตอนนี้ก็มาเป็นชายาของพระอินทร์ก็ดีแล้วแต่วัสนาบารมีจะหมดคือขาดอายุจากการจะอยู่บนสวรรค์ จำเป็น่ยกต้องมาเกิดในมนุษย์โลกแต่ว่าอาศัยความดีที่บำเพ็ญบารมีมาย่อมจะสามารถเลือกที่เกิดได้ตามอธัธยาศัยแล้วถ้าว่าต้องการอะไรที่ตั้งใจไว้ก็จะสมิดผลฉะนั้นเมื่อเพื่อนนาทรงทราบมะเมื่อินบอกเธออย่างนั้นนะถ้า พระอินยังได้กล่าวตอบไปว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทําบาปกร,รมอันรดที่หน้าเมื่อพระนางทรงทราบแล้วยังได้กล่าวกับพระอินว่าหม่อมฉันได้ทําความชั่วเอาไว้อะไรไว้หรือจริงจะต้องจดจิตจากแดนสวรรค์ไปเกิดในมนุษย์โลก <c oughs> ตอนนี้พระอินก็เห็นใจนางจริงได้บอกว่าเธอไม่ได้ทําความชั่ว ไม่ใช่ว่าความช่วจะต้องบันดาลให้เธอพ้นจากสวรรค์ดอกที่รักแต่ว่าบุญบาร,รมีของเธอที่จะอยู่บนสวรรค์ชช้นดาวเดืองสถิวโลกนี่มันหมดเพียงแค่นี้เองเธอก็มีความจำเป็นที่ต้องไปเกิดในเมืองมนุษย์ท่านน้องนางมีความต้องการอะไรบ้างในสมัยที่จะไปเป็นมนุษย์จงบอกกับพี่พี่จะให้พรทุกอย่างและยะหาทุกเสียงทุกอย่างให้ตามความประสงค์ <c oughs> เมื่อบรนนางทราบความจริงอย่างนั้นจึงได่ขอพรขบอินอพรที่บรรนางต้องการนะเป็นพรสิบประการด้วยกัน <c oughs> อีกหนึ่งเมื่อหม่อมฉันไปเกิดเป็นมนุษย์ขอให้ในตาเขามอมฉันนี่ดำเหมือนกับเป็นประกายเหมือนกับเนื้อทรายฉันนั้นนี่หมายความว่าผูา้หญิงเนี่ยต้องการสวย เป็นนั้นว่าเธอต้องการให้ตาสวยพระอินท์ก็รับคำว่าได้การต้องการอย่างนั้นให้ได้ไม่เกินวิสัยของพี่แล้วบรนางก็ขอพรข้อดีสองต่อไปว่าข้อดีสองนี้หม่อมฉันคอ้อยขนคิ้วของหม่อมฉันนี่ดำสนิทนะแล้วก็โก่งมีความงามไม่ต้องมีการตกแต่ง พระอินทร์นก็ยอมรับว่าสิ่งนี้ได้พี่จะบรรดาลให้เพราะไม่เกินวิสัย <c oughs> ในข้อทีสามน,นางกล่าวว่าขอให้ฉันหม่อมฉันมีนามมีชื่อว่าพฤษดีนี่ความจริงเวลาเน้นท่านก็ชื่อพฤษดีเวลาที่ไปเกิดเป็นลูกขพาวเจ้ากิงกีราชก็มีนามว่าพฤษดีเป็นนะว่าแม้แต่ชื่อนี้ท่านก็ต้องการ พระอินทก็สมบัทานบอกได้สิ่งนี้จะประทานให้จะให้เขากันาน,นามน่ว่าผลสดีตามความต้องการ <c oughs> นี่ขอพรข้อที่สี่ขอยมีพระโอรสมีน้ำใจดีรักการบริจาคทานยิ่งกว่าชีวิตพระอินทก็คิดว่าสิ่งนี้ไม่เกินวิสัยถ้าก็ให้พรก็ได้จะหาให้ตามความประสงค์ นี่พรทีห้าท่านท่านขอว่าเมื่อเวลาที่ตั้งคันก็ขอย้ายคันนิ่นนูนนะนูนออกมาเหมือนกับสตรีอื่นทั่วไปให้มีร่างกายเหมือนกับคนปกติอ่าพอรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเป็นอันว่าพอรอันนี้พระอินทร์ก็สรงรับว่าได้นี่ก็ขอพอรข้อดีหกต่อไปว่าขอย้ายฐานเล่าสองนี่หย่อนยาน <c oughs> แม่นี่มาเรื่องใหญ่เหมือนกันนะกินยิวที่ว่าพรเน่งขอใหญ่ขอแบบผู้หญิงเป็นอันว่าพระอินทก็ยอมรับว่าเตียงนี้ไม่เกินวิสัยของพี่พี่ให้ได้ <c oughs> นี่สําหรับพรข้อที่เจ็ดท่านขอว่าอย่าให้มีผมงอกแม้แต่เส้นเดียวโอเอาเรื่องจริงๆนะเนี่ย ขอให้มีผมดำสนิทกินเยื่อผมออกสักเส้นเดียวก็จงอย่ามีกระหม่อมฉันในสมัยที่เกิดเป็นมนุษย์จะมีอายุสักเท่าไหร่ก็ตามทีขอผมนี้จงดำสนิทท่านก็ยอมรับไม่ว่าต่อไปท่านบอกว่าขอพรที่แปดข้อที่แปดก็คือว่าอย่าให้ร่างกายแปดเปื้อนไปได้วยทะเลและอ่องใดๆโอ้นี่ยากจริงๆนะ <c oughs> ให้คำว่าร่างกายไม่แปดเปื้อนดเพละอองทลีใดเนี่ยก็หมายความให้มีผิวพันผุดพองไม่มีไฟไม่มีฝ้าไม่มีปานไม่มีสิวไม่มีขี้แมลงวันไม่มีอะไรทั้งหมดให้ปรากฏว่าเป็นผิวที่สะอาดวิธินีน่ารักกับบคุคคลทั่วไปเป็นอันว่าท้าโกสีสกาลาดังทัง่าที่เรียกว่าเท้าส,าสนาย ก็ยอมรับว่าพรข้อที่8นีใ้พี่ให้ได้ตามความประสงค์ทร่ก็ขอต่อไปว่าขอพอรที่9ว่าไม่เกิดเป็นคนไร้มีอำนาจสามารถจะปลดเปลื่องคนโทษที่ถึงประหารชีวิตให้พ้นจากโทษได้พระอินก็ทรงรับว่าได้สิ่งนี้ไม่เกินวิสัย <c oughs> ต่อไปทราขอพอรที่สิบ ว่าขอให้ได้เป็นเอกอักกมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินในแคว้นสรีวีพระอินท์ก็ทรงพระราชทานว่าอันนี้ได้ไม่เกินวิสัย <c oughs> เป็นอันว่าพระนางขอพรนั้งสิบประการนี้แล้วไซ้พระอินท์ก็รับได้ทุกอย่างพระนางก็จุติจากสวรรค์นุงมาสู่เมืองมนุษย์ ในความจะตอนนี้ที่ว่าการที่ที่เรียกว่าทศพรทศพรคือพรสิบราก,การก็จบแต่ว่าการบันทึกเสียงหรือว่าการพูดในที่นี้ไม่จําเป็นต้องจบตามกันตอนนี้เป็นเรื่องของการหิมพานต้งกล่าวว่าเมื่อพรานนโพสนีเทพธิดาได้รับพรสิบรายการจากพระอินทร์แล้วก็จุติจากสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ ถือบริสนทธิ์ี่ในคันของไม่เหสีของพระเจ้ามัทราชเมื่อออกคลอดออกมาแล้วจึงได้มีนามว่าพทษดีตามที่ขอไว้พอมีพระชนอายุได้16ปีก็พอดีมีพระเจ้าศิวิราชแห่งหนครเชกุดอนทรงส่งทูตมาสู่ขอให้เป็นมเหสีของพระเจ้ากรุงศนกเจ้า เป็นเมสีของสนชัยราชกุมารตอนนี้ยังเป็นลูกชายเขาอยู่ <c oughs> ให้เป็นเมสีของสนชัยกุมารเมื่อสนชัยกุมารได้เป็นกษัตริย์สืบสันตติวงศ์ต่อมาจากพระราชวิราเขาได้รับแต่งตั้งเป็นเอกอัครมเหสีเป็นยอดนาีแหงเมืองเชคุดอนเป็นนั้นว่าพรทั้งสองบริการนี้ท่านได้ครบ้วน เธอกายหรือว่าร่างกายก็ได้เมื่อน,นับพนามพันดีได้เป็นเอกอัครมเหสีพระเจ้ากรุงเชกุดรในแผ่นสีวีแล้วก็เป็นว่าพรสิบประการนั้นสำเร็จสมได้การทั้งเก้าอย่าง <c oughs> <c oughs> คือว่ามีรูปร่างหน้าตาสดสวยอะไรต่ออะไรก็ได้หมดครบเวลาตั้งคันก็เหมืนไม่นูนก็ยังมีอีกประการเดียวก็คือประการที่สี่ ที่ขอให้มีพระาราชโอรสมีน้ำใจดีรักการบริจาคทานยิ่งกว่าชีวิตพระอินท์ยังได้นั่งคิดว่าเอพรี่ข้อน,นี้จะครบสิบนี่จะเอาใครไปเกิดดีเนาะ <c oughs> และมีเทวดาองค์ไหนบ้างที่จะมีจิตใจประกอบปฏิทานการกุศล ถือการให้ทานยิ่งกว่ารักการให้ทานยิ่งกว่าชีวิตของตน <c oughs> จึงได้คิดว่าหน่อพระบรมพงโพธิสัตว์ที่อยู่ที่ชั้นดุสิตจะต้องบำเพ็ญกรณียกิจให้เต็มยังมีอยู่และต่อไปจะได้ตรัสไปองค์สมเด็จพระบรมครูคือพระพุทธเจ้า และสําหรับพระเทพบุตรองนั้นก็มีบุญบาร,รมีใกล้เคียงที่เยียดเต็มถ้าไปบาเพ็ญบารมีชาตินี้ชาติเดียวก็จะมีบารมีเต็มต่อไปก็จะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าเช่นนั้นท่านยิงตั้งใจไปรัตนาหน่อพระบรมพงพธิสัต์ในตอนนี้ให้นามาสันตุสิตเทพบุตรคือว่าไม่มีชื่อจริงๆ ไม่ได้บอกชื่อตรงๆบอกว่าเทพบระวตที่ชั้นดูสิทธนะ์เพ่นเป็นหนอพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ให้ลงมาจุดติถือปฏิสนธิในในคันของพระนางพอพระนางทรงแพ้พระคันก็มีความประสงค์ที่จะบริจาคทานเป็นกำลังอ่นี่เป็นกำลังของเด็กนะ <c oughs> เด็กที่มีบุญลงมาเกิดในคันของบุคคลใด ใจของแม่ก็อยากจะทำบุญเทตามที่ก็บอกว่าท่านเด็กคนใดมาจากพรมเมื่อเวลาสู่คันมารดามันดามีการแพ้ท้องอยากจะกินผลไม้เขาว่าอย่างนั้นนะจริงแลวไม่จริงก็ไม่ทราบแต่เด็กคนใดมาจากสวรรค์ที่เวลามาันดาตั้งคันแพ้ท้องก็อยากจะกินของหวาน เด็กคนใดมาจากอบายภูมิใเวลาที่มันดาแพ้ท้องก็อยากจะกินของสดของขาวเขาว่าอย่างนี้จริงแล้วไม่จริงก็ไม่ทราบ <c oughs> แต่ว่าสำหรับพนางพฤสดีนี่เวลาแพ้ท้องปรากฏว่าอยากจะให้ทานเป็นกำลังทิ้งต่างจากที่โบราณเขากล่าวไว้ <c oughs> จึงได้ขอให้สร้างโรงทานนะ ขอพระราชทานจากพระราชสวามีว่าคอยสร้างโรงทานขึ้นสักหกแห่งด้วยกันคือที่ประตูพระนครทั้งสี่นะแล้วก็ที่ประตูพระราชวังหนึ่งถ้า,วา 1, รวมเป็นห้าแห่งด้วยกันหกเอาที่ไหนแล้วกลางพระนครอ,อีกหนึ่งเอาเป็นหกคนแล้วกันรวมเป็นหกแห่งด้วยกันแล้วก็บริจาคทานแกคนยากจนเสมอมา จนถึงกำหนดทศมาศจะครอดก็ทรงปรารถนาจาะเสด็จทอดพระเนตรพระนครพระราชาจยตกแต่งพระนครเป็นการใหญ่ให้มีความสวยสดงดงามเพื่อความสบายใจของพระมเหสี <c oughs> ขณะที่บรรนานทอดพระเนตรพระเสด็จทอดพระเนตรพระนครอยู่นั่นเองก็พอสเสด็จถึงถนนเวชสวิถี เวสสวิถีนี่ก็แปลว่าถนนพ่อค้า <c oughs> ในที่บางแห่งก็แปลว่ตรอกพ่อค้าก็ประสูตรพระราชบุตรโดยกาะทันพระราชาทรงทราบทรงสมนัดดีใจย,ยิ่งนักจึงตัดให้ราชบุตรแต่ว้ายความมรขขายอย่างเต็มที่พระราชพระพราช พระญาติพระวงศ์ทั้งหลายจึงได้ขนานนามพระราชบนีว่าเวสันดรคคำว่าเวสันดรแปลว่าเกิดในระหว่างถนนของพ่อค้าในวันเดียวกับที่วเวสันดรประสูตินั้นก็ปรากฏานางช้างตัวหนึ่งเหาะมาแลนำมาลูกช้างเผือกมาแล้วเที่ยงว่าในโรงช้างช้างเผือกตัวนี้เป็นเผือกล้วน ที่นับถือกันว่าเป็นมงคลหัตถีคือเป็นชางที่เป็นมงคลอย่างยิ่งประชาชนจึงให้ชื่อชาติตัวนี้ว่าช่างปัจจายนาคีนหรือปัจจายนาคแต่ความจริงตามพระบาลีท่างกล่าวว่าครั้นเมื่อพระเวสสันดรคลอดจากพระคันพระมารดาได <c oughs> ้กล่าววาจากพระมานดาว่าอมาะฆ่าแต่แม่ มีพระราชทรัพย์อันใดบ้างไหมขอให้เขาบอกพูดขอให้ข้าพเจ้าหนึ่งพันข้าพเจ้าจะให้ทานแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้ที่นำเอามาอา่านปรากฏว่าท่านตัดทิ้งไปเห็นจะเกิดความสงสัยว่าเด็กเกิดในวันนั้นจะพูดได้ยังไงอาจจะพูดมันได้ถ้าจะสงสัยแบบนี้คนได้เพราะว่านานๆเข้ากำลังใจของคนเส่อมลง การจะเชื่อพระพุทธเจ้าไปเสียทุกอย่างก็ไม่แน่ใจฉะนั้นจังไม่กล้าจะพูดอะไรมากเกรงว่าจะเฝือจะไม่กล่าวไว้อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับตอนนี้มองดูเวลาก็หมดพอดีก็ยังขอ,อยุติไว้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสุวนสมบูรณ์ผลผล จงมีแดบรรดาแท็มพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี